อืม อืม อืมกินสตอให้แกะในมันออกมันมีหนอน บ่มีหนอนสตอออสเตรเลียบ่มีหนอนเด้อสิบอกให้บ่อืมอีหลีเด้บ่ได้ว่าเล่นอืม แกะให้เห็นเห็นเลยเห็นบ่ หนอนบ่มีอืม เพราะหยังบ่เพราะมันเป็นสตอเกรดดีอืม บ่บ่มีหนอน ถ้าต้มข้างในมันสุกคักบ่แซ่บอืม มันสิแบบว่าออกเป็นเหลืองๆจางๆคล้ายๆยางบักตุ้มมันจะออกเหลืองอ้อยน้อยเห็นบ่ แห้งบักตุ้ม อืม แฟนคลับถามว่า ยาย กินเหม็นๆเงี้ย สามีไม่บ่นว่าเหม็นเลย บ่ หนูนะอยู่กับแฟนหนูเจ็ดปีสามีเพิ่งมาบ่นว่าเหม็นหนูเวลาหนูกินอาหารอย่างเงี้ย แฟนหนูมาบ่นว่า หนูปากเหม็นสันหนูละ โกรธเลยอะว่าสันเนาะสิบอกให้วิธีให้สิบอกให้ปากเหม็นเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเอ้า อืม เราจะไม่จักนะ ว่าเรื่องเหม็นว่าเหม็นแต่ปากเวลาเขากินสตอ หรือเวลาเขากินอาหารไทยอาหารไทยที่แบบ แกงอีสาน ที่มีปลาแดก หรือแบบตั้งแต่แกงแบบเนี้ยหรือแกงโฮ ที่มีเครื่องเคียงหลายๆแกงไตมีเครื่องเคียงหลายมันสิเหม็นเหม็นกุ้มเฮี้ยนอยู่มันเหม็นแต่ปากหน่อย ผัวกับบ่จม สมัยก่อนมาอยู่ใหม่ๆจมอยู่ เพิ่นบ่ทันได้ชินนะ เพิ่นบ่ชินเพิ่นก็จมอยู่ใหม่ๆมาอยู่ใหม่ๆ บัดเดี๋ยวนี้ชินแล้วบ่จมแต่ว่าว่าเรื่องปากเหม็นนี่จะบอกให้ เรากินส้มตำกินสตอ หรือกินอหย่างก็ตามอาหารอีสานบ้านเฮาเนี่ยอาหารบ้านเฮาเนี่ยมันเหม็น มันกินแห้งเพราะเครื่องเคียงมันหลายบ่คืออาหารฝรั่ง กินเสร็จ ไปบ้วนปากแปรงฟันอืมเรียกแปรงฟันเด้อ กินเสร็จปุ๊บแงะขี้แขวแปรงฟันอืมม้วนปากแปรงฟัน แปรงสองรอบอืม อีหลีเคล็ดลับ ที่บ่ให้ปากเหม็นอืม ยายพูดว่าปากเหม็นเด้ปากหอมอืม ผัวจูบตลอด เพราะว่าปากหอมปากบ่เหม็นจ้ะบ่เคยจ่มว่าปากเหม็นอืม ฟันบ่เหม็นนะ บัดนี้แปรงฟัน แคะขี้แข้วม้วนปากออกก่อนม้วนปากม้วนเศษอาหารออก มันมาแคะขี้แข้วมันสิมีแนวแคะขี้แข้วดอกทางต่างประเทศเพิ่นสิเป็นแบบว่า แคะขี้แข้วนะบ่แม่นใส่ไม้เด้ใส่แบบว่าจั่งใดบ่รู้บอกบ่ถูก อืม แคะหมดเลยข้างนอกข้างในอืม บัดนี้มาแปรงฟัน ด้วย ยาสีฟันคอลเกต หรือสิเป็นไก่คิดก็ได้แล้วแต่ ที่พวกเจ้าใส่ยาสีฟัน แปรงสองเทื่ออืมบัดนี้เทื่อที่สามเอาเกลือ แปรงเกลืออืมเอ้ย รอบสามแปรงเกลือ แปรงเกลือเสร็จ บ่ต้องม้วนน้ำเกลือออกอืม บ่ต้องม้วนน้ำเกลือออกแล้วมันสิรักษาฟันพร้อมรักษาฟันผุพร้อมเกลือนี่สิบอกให้อีหลีเด้ออืมมันเป็นฟลูออไรด์เนาะ อืม อีหลีเฮ็ดคือข่อยเด้อ ปากพวกเจ้าบ่มีเหม็นสิบอกให้อืมบ่มีเหม็นบ่มีกลิ่นเลยสิกินเข้าไปเนี่ย อืมบ่มีกลิ่นเลย สิบอกให้ไปเฮ็ดบ่เด้อบ่เชื่อข่อย อืม แปรงออกดีๆอืมคันบ่มั่นใจ แปรงได้แล้ว ลูกอม หรือหมากฝรั่งมาเคี้ยวไว้แต่ยายผู้บ่บ่อมลูกอมบ่เคี้ยวหมากฝรั่ง อืม ปากก็หอมอืม อืม เขาเฮ็ดสูตรข่อยเวลากินอาหารแบบนี้บ่มีปากเหม็นอืม เหม็นมันก็สิเหม็นกุ้มเฮียมกินอาหารไงอืม เวลาเขาทำทำอาหารเนี่ย มันสิมีควันมีกลิ่นออกมา ผัวก็บ่จ่ม ชินแล้วอืม อืม ว่าจะบอกเรื่องกินไข่อืม ยุ่งกันมาสิบกว่าปีแล้ว บ่เคยจ่มว่าปากเหม็น อืม เพราะเขารักษาฟันดี มันก็สิบ่เหม็นอืม บ่มีหินปูนพร้อม อีหลี เฮ็ดคือข้อยเด้อกินข้าวเสร็จฟ้าวไปล้างปาก อืม แซ่บ อืมต่อต่อ ต่อต่อเนาะเลย หลายครับ แฟนคลับว่าอุ้ยมีฮอตสตอกินเนาะยายสั่น มีมืดมีสตอมีผักกระเดา อืม ผักขี้เหล็กก็มี ไข่มดแดงก็มีอืม มีหมด แซ่บ อืม ไอ้คุณหวนๆ นั่นมันแหลกจึงอื่นลงอืมแฟนคลับว่ากินอาหารนะ เคี้ยวให้มันแหลกๆก่อนค่อยอื่นสั่น คันบ่แหลกมันก็อื่นบ่ไหลเนาะอืมบ่มันก็ต้องอย่างมันแหลกไปน้องเอ้ยอืม อืม อืม อากาศดี กินอิ่มแล้วส่วนไปยังเป็นอย่างอืม มียังเห็ดอืม กินกับนอนอย่างเดียวน้องเอ้ยอืม อืม อืม กระต่อ อืม เลิศสมกัน อืม อืม เสียงนกอืมเสียงนกฮ้อง ติวิตติวิตอืมมาตรงนี้บ่ อืม อืม